กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ฉากทัศน์หลังล้ม 25 สส.ก๊กส้ม จับตาก๊กแดงแตกหักก๊กน้ำเงิน ขอบคุณข่าวจากบางกอกบิสนิว .com ครับ ศึกประลองกำลังระหว่างคนการเมืองในปีก3ก๊กคน3สีศึก3สำนักจบลงด้วยภาพแห่งเดือนกุมภาร้อนกับฉากทัศน์งัดข้อกระบวนท่าต่อสู้กันภายในรัฐสภาและจบลงด้วยการพักยกศึกแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเดินหน้าตั้งสสร.ไว้ก่อนสัญญาณคีย์แมนปีกพรรคเพื่อไทยในตอนแรกยอมรับในสมัยประชุมรัฐสภาครั้งนี้เกมแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ทันแล้วเพราะรัฐสภาจะปิดสมัยในช่วงก่อนสงกรานต์ 2568 ทว่ามีการหารือกันในหมู่วิป3ฝ่ายแล้วก็ตกลงเคาะนัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาอีกครั้งในวันที่ 17 มีนาคม 2568 เพื่อขอมติจากที่ประชุมรัฐสภาในการส่งญัตติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องความชัดเจนของอำนาจหน้าที่สมาชิกรัฐสภาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปีกพรรคภูมิใจไทยและสวส่วนใหญ่สายสีน้ำเงินให้คำยืนยันจะพร้อมโหวตตามพรรคเพื่อไทยส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดก่อนเกมนี้พรรคเพื่อไทยต้องการคำตอบออกจากศาลรัฐธรรมนูญว่าจำเป็นต้องทำประชามติกันอีกกี่ครั้งซึ่งมีการมองว่าประชามติอาจมีทั้ง3ยกหรือ2ยกอย่างไรก็ตามปลายทางเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เซียนการเมืองในพรรคเพื่อไทยออกปากยอมรับบทสุดท้ายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นสารตั้งต้นสสร.ก่อนเลือกตั้งใหญ่ปี 2570 อาจจะสิ้นสุดทางแก้หรือถึงทางแท้งก็เป็นได้ความพยายามทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยเลือกเล่นบทแสดงให้ประชาชนเห็นว่าพยายามเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเพียงแต่ยังติดหล่มเกมการเมืองขั้วฝั่งพิทักษ์รัฐธรรมนูญปี 2560 ปัจจัยสำคัญอยู่ที่การกุมอำนาจเด็ดขาดของกลุ่มการเมืองปีกสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยที่มีขุมกำลังสสปฏิบัติหน้าที่อยู่ในมือขณะนี้ 69 เสียง ผนวกกับคนในซีกวุฒิสภาอีกไม่ต่ำกว่า 130 ถึง 170 เสียงที่สามารถแสดงพลังต่อรองทางการเมืองไปทางก๊กสีน้ำเงินได้อยู่ตลอดเวลา โดยมีสวสีน้ำเงินยืนพื้นไม่ต่ำกว่า 150 เสียงพร้อมเล่นบทไม่ให้พรรคครูใหญ่เปลืองตัวทางการเมือง ตัดฉากมาขั้วฝ่ายค้านก๊กสีส้มพรรคประชาชนเมื่อดันแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องมาสูญเสียสมาธิจากกรณีที่คณะกรรมการปปช.กำลังเดินหน้าไต่สวนเรียกบรรดากลุ่ม 44 สส อดีตพรรคก้าวไกลเข้าชี้แจงและแก้ข้อกล่าวหาจากการร่วมเสนอชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ผลจากการร่วมแก้ไขมาตรา 112 ดาบแรกทำให้พรรคก้าวไกลถูกยุบพรรคจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ดาบ2ในชั้นปปช 25 สสพรรคประชาชน แบ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อ 17 คน และสสเขต 8 คน อยู่ในข่ายสุ่มเสี่ยงที่จะถูกพักงาน และถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพแบบช่อพรรณิกาวานิชอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ ตาต่อตาฟันต่อฟันก๊กค่ายส้มขยับเดินเกมต่อรองทางการเมืองสเต็ปต่อไปด้วยการยื่นถอดถอนสุชาติตระกูลเกษมสุขที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นประธานปปช.คนใหม่ด้วยการเข้าชื่อเพื่อเสนอเรื่องให้ประธานรัฐสภาพร้อมหลักฐานเพื่อเสนอเรื่องไปยังประธานศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระมาไต่สวนสุชาติกรณีใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหมากต่อไปของปีกสีส้มก็คือญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เกมนี้พุ่งเป้าไปที่แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเพราะต้องการใช้สมาธิเปิดแผลนายกตัวจริงที่อยู่หลังฉากไล่ไทม์ไลน์กว่ากลุ่ม 25 สสพรรคประชาชนจะรู้ผลในชั้นปปช.หรือผลของคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถึงที่สุดอาจใช้เวลาร่วม1ปีอย่างไวที่สุดขณะที่กระบวนการล้มสวผ่านการเดินเรื่องผ่านกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็ถูกมองว่าเป็นเกมต่อรองอย่างหนึ่งของปีกรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับขั้วสีน้ำเงินยิ่งปลายทางก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่จะล้มสวสีน้ำเงินไปได้เพราะว่ากันว่ามีแบ็กอัพมือที่มองไม่เห็นลงมาเดินเกมยับยั้งกระบวนการล้มสวการเมืองไทยเข้าสู่การงัดข้อล่อเต็มแข้งของคนสามก๊กฉวยจังหวะทุกย่างก้าวผ่านการต่อรองทั้งแง่มุมข้อกฎหมายผ่านองค์กรอิสระและดิสเครดิตทางการเมือง มีการประเมินฉากทัศน์หลัง 25 สสพรรคประชาชนถูกตัดสิทธิ์ไว้แล้วจะทำให้อำนาจของฝ่ายค้านอ่อนกำลังลงอย่างฉับพลันเพราะเสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรจะเหลือเพียง 468 คนเสียงกึ่งหนึ่งในสภาคือ 234 เสียงหากมีการเลือกตั้งซ่อมสสครบ 8 เขตจะมีสสในสภาเหลือ 476 คนเสียงกึ่งหนึ่งในสภาก็คือ 238 เสียง เมื่อก๊กสีส้มอ่อนกำลังก๊กรัฐบาลผสมเข้มแข็งอำนาจต่อรองจะตกอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลมีการมองสมการการเมืองที่อาจเปลี่ยนไปในเวลานั้นสมการพรรคร่วมรัฐบาล 321 เสียงพรรคเพื่อไทย 142 เสียงพรรคภูมิใจไทย 69 เสียงพรรครวมไทยสร้างชาติ 36 เสียงประชาธิปัตย์ 25 เสียงพรรคชาติไทยพัฒนา 10 เสียงพรรคประชาชาติ 9 เสียงพรรคชาติพัฒนา 3 เสียงพรรคไทยรวมพลัง 2 เสียงพรรคกล้าธรรม 24 และพรรคประชาธิปไตยใหม่ 1 เสียงเกมฝ่ายค้านอ่อนกำลังสมการนี้นายใหญ่และผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐบาลคงต้องคิดถึงจังหวะในเวลานั้นว่าพรรคภูมิใจไทยยังจำเป็นอยู่ในการร่วมรัฐบาลหรือไม่ โดยเฉพาะกระทรวงสำคัญกระทรวงมหาดไทยที่หมายมั่นว่าควรเป็นของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ต้น คนการเมืองในปีกรัฐบาลก๊กสีแดงวิเคราะห์ว่านายใหญ่จะเลือกใช้บริการใครในกระดานการเมืองหลังสสสีส้มอ่อนพลังระหว่างครูใหญ่ที่เคยเปล่งวลีจบแล้วครับนายหรือคนกล้าธรรมแห่งพะเยาอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคกล้าธรรมหากดีดพรรคภูมิใจไทย69เสียงออกพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังมีเสียงเหลือพอเกินกึ่งหนึ่งของสภาที่252เสียงไม่มีปัญหาในการโหวตกฎหมายสำคัญหรือแม้แต่การลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี สมการในเวลานั้นจะเกิดขึ้นได้จำเป็นต้องรอฝ่ายค้านสสลดลงก่อนคนการเมืองยังเห็นว่าเลือกใช้ผู้กองธรรมนัสไม่เคี่ยวเท่าอยู่ร่วมรัฐบาลกับพรรคครูใหญ่ที่เป็นศัตรูสำคัญทางการเมืองอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งแชร์แต้มสสในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานเห็นได้ชัดจากศึกเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาแน่นอนว่าปฏิบัติการดูดเสียงสสจากทั้งพรรคพลังประชารัฐที่ไม่นับรวมลุงบ้านป่าจำนวน19เสียงจะเกิดขึ้นในเวลาที่ก๊กสีส้มอ่อนกำลังถึงเวลานั้นพรรคพลังประชารัฐอาจแตกเป็นเสียงได้พรรคขั้วผู้กองธรรมนัสอาจมีพลังเพิ่มขึ้นทำให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยยังสามารถเดินหน้าทางการเมืองต่อไปได้โดยไม่ต้องมีสมการคนสีน้ำเงินอยู่ร่วมชายคาเดียวกันก่อนนับถอยหลังเลือกตั้งใหญ่ปี 2570 สัจจวาจาทางการเมืองมักไม่มีในหมู่คนการเมืองแต่เมื่อจำเป็นต้องเล่นเกมแตกหักสีน้ำเงินโอกาสที่คนกล้าทำจะเล่นบทสร้างพลังอำนาจให้นายย่อมเกิดขึ้นได้เสมอภายใต้ฉากทัศน์ก๊กสีส้มอ่อนกำลังสสลงฉากทัศน์ปลายทางก่อนเลือกตั้งใหญ่ปี 2570 พรรคครูใหญ่คงไม่อยากอดอยากปากแห้งไปนั่งซีกฝ่ายค้านถึงเวลานั้นคงทำทุกวิถีทางไม่ให้ตัวเองถูกบิ๊กการเมืองก๊กสีแดงดีดออกจากสมการพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจากบางกอก biznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ